안녕ทุกคนสวัสดีนะคะอุ๊ยคนมองเยอะมากเลย สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Victoria Secret นะคะ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ฟ้ากำลังจะมา shopping นะคะฟ้าเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะแบบเฮ้ยได้จับตามอง Victoria Secret ไว้นานแล้ว แล้วแบบอาจจะแบบงงว่าเฮ้ยเริ่มยังไงดีซื้ออะไรดี Victoria Secret เนี่ยมีสินค้าตัวไหนที่ควรโดน ถ้าแบบเป็นมือใหม่เพิ่งเข้ามา ควรซื้ออะไรควรซื้อควรตำอะไรนั่นเองนะคะ วันนี้ฟ้าก็เลยจะมาแนะนำเนาะซึ่งบอกเลยว่าทางเราพร้อมมากแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ ทุกคนถ้าใครกดแชร์แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะ จะได้ลุ้นรับรางวัลด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ยฟ้ามี voucher มาแจกด้วยนะคะ ทุกคนทั้งหมด สอง รางวัลด้วยกันเลย ที่สำคัญคอลเลกชันใหม่เพิ่งเข้ามานะคะ ทุกคนก็คือคอลเลกชัน Chinese New Year นั่นเองนะคะ ของปีนี้ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูเลยว่าข้างในมีอะไรน่าตำน่าซื้อน่าโดนบ้างจ้าไปจ้า บอกเลยว่าชุดชั้นในของ Victoria's Secret เนี่ยคุณภาพดีมากทุกคนคือใส่ได้หลายปีมาก และที่สำคัญดูไม่เก่าเลยนะคะ จะซักยังไงก็ดูไม่เก่านะ ฉะนั้นบอกเลยว่าลงทุนนิดนึงได้ของสวยได้ของดีคุณภาพดีได้อยู่ได้นานด้วยนะคะคืนนี้ confirm ได้เลยเพราะว่าซื้อใส่แบบมาหลายปีมากแล้วอะแล้วใช้แบบคุ้มแบบเฮ้ยมันดีมากทุกคนเฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอะมีความแบบเพชรๆตรงสายเสื้อในด้วยอะสวยมาก เฮ้ยเข้ามาแล้วแบบมันดีทุกคนมันเป็นที่สำหรับผู้หญิงจริงๆอะคือแบบ คนเวลามาช็อปที่นี่นะคะ ต้องดูโปรโมชั่นดีๆก่อนจ่ายตังค์นะ เพราะว่าอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาสองแถมสองนะคะ ทุกคนคือคุ้มมากๆจริงๆ ถึงแม้ว่าจะซื้อสองแถมสองนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคอลเลกชันใหม่นะจ๊ะไม่ใช่คอลเลกชันเก่า นี่สวยมากทุกคน อ่ะอยากแนะนำมากทุกคน อันนี้คือยกทรงที่ฟ้าชอบที่สุดในโลกเลยนะคะ ใส่สบายมาก สังเกตนะคะ ทุกคนก็คือสายเป็นสีขาวแล้วเขาก็จะไม่มีโครงนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่มี push up นะคะ ทุกคนใส่สบายมาก เป็นยกทรงที่แบบพอถึงบ้านแล้วอะไม่ต้องรีบถอดเสื้อในก็ไม่รู้สึกอึดอัดนึกออกไหมคือใส่สบายมากจริงๆ ที่นี่เนี่ยพี่เขาจะมี bra specialist นะคะ สวัสดีพี่แพทค่ะ พี่เขาพี่ๆเขาที่ทำงานที่นี่เนี่ยก็จะช่วยดูวัดเลยว่าไซส์ไหนที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะคะ แล้วจะมีเป็น bra fit เป็นเป็นยังไงบ้าง
ใช่มีเป็นตัว fit bra ค่ะให้ให้เรา
fit bra
confirm ไซส์กับบรา
โอเค ก็คือพี่เขาจะมีบราที่นี่เพื่อที่จะให้ลูกค้า ลองว่าไซส์ไหนคือดีที่สุดและหลังจากนั้นจะได้รู้ไซส์เสร็จแล้วไปเลือกที่ร้านได้เลยง่ายเลยโอเคทุกคนก็คือได้ฟิตบรามาละใน fitting room ก็จะมีไว้ให้ลูกค้าลองโดยเฉพาะเลยก็สำหรับใครที่แบบเออใส่ไซส์อะไรแล้วก็แบบงงยังไงไม่เป็นไรนะคะเพราะเรามีพี่ bra specialist มาคอยช่วยและดูแลและ take care นั่นเองนะจ๊ะ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เขามีหลายโซนมากเลยนะคะ ทุกคนอย่างโซนนี้เนี่ยก็คือโซน pink นั่นเองนะคะโซน pink เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับวัยรุ่น teenage อย่างนี้สาวๆที่แบบเฮ้ยแบบมีความ teenage มีความวัยรุ่นมีความใสๆนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากทุกคน นี่คือรุ่นที่ฟ้าชอบมากนะคะ ทุกคนรุ่นฮิปสเตอร์นะ คือผ้าเขาใส่สบายมาก จะเป็นผ้ายืดๆแบบนี้เลยนะ ใส่ดีมาก อันนี้แนะนำเลยถ้าใครมาแล้วก็อันนี้ก็จีนะคะ ทุกคน Seamless Hipster อันนี้ผ้าก็จะบางลงมาอีกนะคะ นี่ดีมากใส่สบายมากเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยจริงๆ น่ารัก body care เขาก็มีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าฟ้าชอบมาก สิ่งนี้นะคะบอกเลยว่าใครที่ผิวแห้งและขี้เกียจทาครีมนะคะ และต้องการครีมอาบน้ำที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยอันนี้ดีมากใช้หลายอันมากๆนะคะ ดีมากก็คือเขย่า เนื้อเขาจะผสมกันนะคะ ทุกคนแล้วจะให้ผิวที่นุ่มลื่นและหอมและสะอาดมาก I love ทุกคน shopping เสร็จแล้วนะคะ ตู่ก็โดนไปนะจ๊ะ ที่ Paris Wonderland ก็โดนไปเช่นจันเช่นจันเช่นกันจ้าฟ้าโดนไปสองหมื่นบาททุกค
โหดมาก
น แต่ว่าเรายังไม่จบเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดฮอดูนะคะว่า สองหมื่น บาทเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะนั่นแหละค่ะเจอกันอีกทีที่บ้านจ้าถึงบ้านแล้วทุกคนนี่เลยนะคะ คือสิ่งที่ฟ้าได้มาก็คือถุง shopping หนักๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยจาก Victoria Secret นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าฟ้าได้อะไรมาบ้างแล้วมีอะไรที่น่าซื้อน่าตำบ้างนะคะ คือล้มละลายหนักมาก อาจจะมีบางชิ้นบางอย่างนะคะ ที่เราอาจจะไม่ควรโชว์ให้ดูในกล้องเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม แต่ก็นั่นแหละค่ะหวังว่าจะเข้าใจนะคะ ก็จะโชว์ในสิ่งที่เหมาะสมแล้วกันนะคะ เริ่มกันที่ body care ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ฟ้าใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ แล้วชอบมากๆจริงๆ แล้วซื้อตุนตลอดเวลาเลยเนาะนี่เลยจ้าทุกคน Soap and Skin Coconut Body Oil นะคะ ก็จะมี สอง น้ำเนาะก็จะเป็นเหมือน Coconut Oil และอีกฝั่งนึงก็จะเป็น Body Wash พอเขย่าแล้วเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นน้ำเดียวกันนะคะพอลงที่ผิวแล้วเนี่ยผิวจะนุ่มชุ่มชื้นลื่นแล้วแบบ ดีมากทุกคนถ้าใครผิวแห้งแล้วไม่ชอบทาครีมหลังอาบน้ำและขี้เกียจทาครีมอะไรเงี้ยและต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวความนุ่มความลื่นต่างๆนะคะ สิ่งนี้คือดีมากจริงๆทุกคนทำให้ชีวิตการบำรุงผิวของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นและมันเร็วขึ้นมาก ซึ่งบอกเลยว่ากลิ่นเขาก็มีความ coconut นะแต่ก็เอาจริงๆถ้าใครไม่ชอบ coconut เนี่ยก็อาจจะไม่รอดเท่าไหร่แต่ว่าพอเขาพอทาพอใช้แล้วเนี่ยกลิ่นมันไม่ได้แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นนะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบนะแต่ส่วนตัวแล้วชอบมากทุกคน แล้วเขามีโปรสองแถมหนึ่งนะคะ ทุกคนก็เลยซื้ออันนี้มาด้วย อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งที่ฟ้าซื้อตุนตลอดเลยนะคะ เป็น Scrub Down Coconut Oil นะคะ เป็น Smoothing Body Scrub Basically เขาเป็น Scrub Coconut นั่นเองนะคะ บอกเลยว่า ผิวนุ่มแบบนุ่มชุ่มชื้นถึงขั้นที่ you ไม่สามารถทา moisture ตามได้แล้วเพราะไม่งั้นมันจะชุ่มชื้นเกินไปนึกออกไหมเอาอย่างนี้ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครที่ผิวแห้งผิวกายแห้งแบบแห้งขั้นสุดจริง ๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีความแบบมีความมันนิดนึงนะคะ ฉะนั้นใครที่ผิวแบบไม่ค่อยแห้งมากก็ไม่แนะนำเนาะแต่ว่าใครที่แบบไม่ไหวแล้วผิวแห้งแบบแตกเป็นโรตีแล้วเนี่ยก็ ดีมาก บอกเลยว่าฟ้าเป็นคนที่ชอบชุดนอนของ Victoria Secret มาก คือผ้าเขาเบาแล้วแบบใส่แล้วมันมันสบายมาก มันเบาแล้วมันไม่ร้อน มันเย็น มันมันดีอ่ะทุกคน คือ เอาเป็นว่าเป็นชุดนอนที่ฟ้าซื้อใส่แล้วคุ้มมากๆเลยนะคะ ก็นี่เลยจ้า ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดอ่าเสื้อนอนกับกางเกงนอนนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย ผ้าเขาจะนุ่มๆลื่นๆทุกคนใส่แล้วสบายมากเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็นี่แหละชอบตัวนี้มากเลยนะคะ แล้วเขาก็มากับกางเกงด้วยก็เป็นเซ็ตกางเกงกับเสื้อนอนนั่นเองนะคะ บอกเลยใส่แล้วมีความสุขมาก must have item ของ Victoria Secret นะคะหนึ่งในนั้นก็คือชุดนอนนี้แหละค่ะชอบมาก มีแขนสั้นขาสั้นด้วยนะคะ ทุกคนแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยฟ้าชอบใส่แขนยาวขายาวมากกว่าเนาะเวลานอนนะคะ นี่ก็เป็นเสื้อคลุมที่เป็นลาย legendary ลายดั้งเดิมของ Victoria Secret เลยนะคะ ทุกคนที่เขาใส่กันที่แฟชั่นโชว์เนาะเฮ้ยตัวนี้น่ารักมากทุกคนหวานมาก นี่เลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะเป็นเสื้อคลุมแบบนี้เลย ซึ่งมีที่รัดเอวมาให้อย่างนี้ด้วยนะคะ ก็นี่เลยค่ะสวยมากผ้าเบามากๆใส่แล้วแบบ happy เวอร์ใส่แล้วรู้สึกเป็นผู้หญิงมากอะผ้าเขาแบบเบานุ่มลื่นใส่แล้ว feel good มากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ฟ้ารู้สึกว่า must have item มากๆเลยเอาเป็นว่าใส่แล้วรู้เลยว่ามาจากไหนนึกออกไหมคือดีมากตัวนี้แนะนำมากจริงๆทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนเสื้อในที่ฟ้าอยากแนะนำให้ทุกคนมีนะคะ จาก Victoria Secret นอกเหนือจากรุ่นที่ฟ้าพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้เป็นสีครีมธรรมดาเลยทุกคนไร้โครงนะคะ ไม่มีโครงแล้วก็ไม่มี push up ไม่มีฟองน้ำใดๆเลยเนาะก็ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเหมาะสำหรับใครที่ชอบใส่เสื้อในที่มันสบายใส่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดกลับมาบ้านแล้วไม่อยากรีบถอดเพราะว่ามันสบายมากนึกออกไหมรู้สึกเหมือนไม่ใส่อะไรนั่นเองนะคะ ก็เป็นเสื้อในที่ฟ้าแนะนำมากๆเลยเนาะผ้าเขาแบบ มันจะเป็นผ้าบางๆที่ใส่แล้วสบายมากนะเป็นเสื้อที่ฟ้ารู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนควรมีนะคะ จับทรงได้ดีแล้วก็ใส่สบาย comfortable มากและผ้าก็ดีมากเลยนะ สังเกตตรงนี้เลยเขาจะมีตัว V อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังผ้าเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครไปช็อปนะคะ ลองตัวนี้ดูเพราะเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะ เพราะว่ามันสบายมากจริงๆทุกคน ต่อไปนะคะ ทุกคนที่ได้มาก็คือน้องคนนี้เลยจ้า เป็นเหมือนกันเลยทุกคนเป็นเสื้อในไร้โครงคือฟ้าเป็นคนชอบใส่เสื้อในไร้โครงมากเพราะว่าใส่แล้วมันสบายมากทุกคนใส่แล้วเหมือนใส่ sport bra นะคะ ตัวนี้ก็เป็น everyday bra เลยนะคะ ทุกคนใส่สบายมากเหมือนใส่ sport bra ดีๆนี่เอง คือตัวนี้ใส่แล้วเบาสบายมากๆเลยนะคะ ชอบดีไซน์เขาตรงนี้อ่ะคือมีความ sport sport มีความแบบ teenage นะคะ อันนี้ก็ได้มาจากฝั่ง pink เนาะก็ตัวนี้บอกเลยว่าใส่ดีมากจริงๆ ทุกคนใครที่ต้องการชุดชั้นในสบายนะ ตัวนี้ดีมาก ก็ครบแล้วนะคะ จริงๆจะบอกว่ามีมากกว่านี้อีก แต่ว่าที่เหลือเนี่ยฟ้าขอเก็บไว้ส่วนตัวแล้วกันนะคะฟ้ารู้สึกว่าบางชิ้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการโชว์หน้ากล้องนะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นของส่วนตัวของเรานึกออกไหมอย่างกางเกงเนี่ยจะให้มาโชว์อย่างนี้มันก็ไม่ใช่เข้าใจความหมายใช่ไหมนั่นแหละค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยฟ้ามี giveaway ด้วยนะคะ มีกิจกรรมให้ร่วมเล่นด้วยนะคะ ทุกคนก็คือ gift voucher จาก Victoria Secret นะคะ รางวัลละ สองพัน บาทนั่นเองก็ถ้าอยากจะร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือถ้าดูจาก YouTube นะคะ กด subscribe ช่องฟ้ากดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ทิ้งช่องทางการติดต่อตัวเองมา และรวมถึงบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ gift voucher จาก Victoria Secret นะคะ แต่ถ้าใครดูผ่าน Facebook สิ่งที่ต้องทำนะคะ ทุกคนก็คือกดไลค์กดแชร์แค่นั้นเองง่ายมากๆเลยนะคะ แต่อย่าลืมตั้งเป็น Public ด้วยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้กันนะคะ และฟ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love you.